สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ Yumi ค่ะ วันนี้ตุ๊กตาก็ไม่ได้มาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เปิดเทอมนะคะ เราจะมาดูกระเป๋านะคะ ว่าเราอะไรไปโรงเรียนบ้างนะคะ คือ กระเป๋าข้างหน้านะคะ จะเป็นยางนะคะ อันนี้มันเป็นลิปอุทัยทิพย์นะคะ แล้วก็เป็นยางนี่แหละค่ะ เรามาดูกระเป๋าต่อไปกันเลย เอ้ยไม่ใช่ เรามาดูซิปต่อไปกันเลย ซิปอันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าดินสอนะคะ 2 อัน แล้วก็หมดแล้วนะคะ เก็บเหมือนเดิม งั้นเดี๋ยวเราให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าพวกสีเมจิกแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็มีกาวขโมยเพื่อนมาใส่ถุง ไม่ใช่ละ มันหกนะ จริงๆเป็นขวดนี่แหละ แล้วเสร็จแล้วมันหก ก็เลยเอาใส่ถุงอะ แล้วก็เป็นตันไกรนะคะ เพราะว่าที่เราดินสอมาใส่ในกระเป๋านี้ เพราะว่ากระเป๋าเนี้ย ถ้าเราใส่ดินสอแล้วมันจะเลอะนะคะ มันไม่มีฝาดินสอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกปากกานะคะ พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นลิปมันนะคะ ลิปมันจริง นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาอุทัยทิพย์ใส่ในนี้นะคะ นิดหนึ่งนะคะ เริ่มรุงรังแล้วกระเป๋า เดี๋ยวเราเอาเล็บใส่ในนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ในกระเป๋าก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู เป็นกระดาษนะคะ เป็นกระดาษธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นพวกปากกาแดงนะคะ ปากกาน้ำเงิน แล้วก็ไม้บรรทัดเล็กๆนะคะ ก็รูปค่ะ ลิควิดนะคะ แล้วก็ยางลบนะคะ ยางลบในนี้ก็มี แล้วก็แม็ก ลูกแม็ก แล้วก็แม็กนะคะ ก็เอาลิปไปในนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋าต่อไปนะคะ ก็รีวิวไปแล้วนั่นแหละค่ะ ก็จะมีเมจิกด้วยนะคะ แล้วแบบข้างในนี่เละมาก ดูสีเลอะ มันหก สีมันแตกนะ เก็บ แล้วก็ข้างหน้าลืมอันนี้ ข้างหน้านะก็จะเป็นสมุดเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็เป็นกรรไกรตัดเล็บนะคะ 2 อัน มีอันเล็กกับอันใหญ่นะคะ แล้วก็กระเป๋ากลางนะคะ พวก ดิกชันนารี นะคะ นี่นะคะ ตั้งแบบ2ปีที่แล้วนะคะ 2 อันเลย กระเป๋านี้มีแค่นี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ลิปสติกนี่ โอ้ย ลิ้นพัน สุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นแฟ้มนะคะ อันนี้เป็นกระดาษที่ต้องเอาไปส่งพรุ่งนี้นะคะ เป็นพวกใบกรอกอะค่ะ แล้วก็อันนี้ หนังสือที่โรงเรียนเก่านะคะ แล้วก็เป็นใบพวกเกรดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่โรงเรียนเขาให้มาดูนะคะ พวกกฎพวกอะไรเงี้ย แล้วก็มีเพลงนะคะ นี่ก็เป็นสุขูนะคะ เอามาเพราะว่า เผื่อเราคิดไม่ออกนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่นะคะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดู นี่ อุ้ย นี่นะคะ ยังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นปกอ่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูปกแข็ง ปกแข็งเป็นอันนี้ เราเขียนชื่อแล้ว เพราะว่าเราไปโรงเรียนเราขี้เกียจเขียน โอเค ก็มีแค่นี้นะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าให้รีวิวอันอื่นอีกนะคะ อย่างอื่นนะคะ ก็บอกกันได้นะคะ ใต้คลิปนะ บ๊ายบาย